เอาละครับ วันนี้จะพามาเที่ยวกาดริมวังคนฮิมตาง เกษตรปลอดภัยท่องเที่ยวปันสุขวิถีใหม่ อันนี้ที่อำเภอเกาะคานะครับ อ่า แล้วเราก็ต้องเดินลอดสะพานไปนะครับ
ห้าสิบเก้าบาทเลยครับ ห้าสิบเก้าบาทแม่ทุกอย่างห้าเก้าเลยครับทุกอย่างห้าเก้าเลยครับ
โอ้โห
ของเราลงใหม่นะครับ
รองเท้าห้าเก้า
ข้าวเยอะ แล้วจานไหน
โอ้ นี่คือบรรยากาศ ริมวัง ขายของเล่น โอ้ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้มากร้อยเลยเหรอ ร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ อันนี้ล่ะ
อันนี้แปดสิบสี่สองตัว
แปดสิบร้อยห้าสิบ อืม เตี๋ยวแห้ง อันนี้ตำนัว โอ้ น่ากิน ไก่ทอดกองโจร โอ้ อันนี้ไข่ปาล์ม ไข่ปาล์ม อืม เบคอน โอ้ เนื้อย่าง เอานี้สักห้าไม้ดีกว่า ว้าว
ห้าบาท
สวยจังเลย อืมพิซซ่า
ห้าสิบเก้าบาทแม่เลยค่ะ
ป่ะ อืม ซ่าเฮาส์ มีบาร์บีคิว ว้าขาหมู วุ้นเส้น ขนมเบื้อง หมูทอด อะไรโดนัทญี่ปุ่น โอ้ ไก่ทอด ยำแหนม โอ้ ขนมไทย นี่ก็ซูชิกองต้า น้ำส้มเกลี้ยง มีนี่ด้วย ตำครกแตก อืม ติ่มซำ โอ้โห น่ากินอยู่นะ อืม โอ้โห สลัด ร้านกาแฟด้วย มีกี่วันนะเธอ มีสามวัน ถึงวันที่เท่าไหร่ สามสิบ สามเอ็ด โอ้โห มีโฟกซองด้วยครับ สวนเอกอำไพ โอ้โห มีทุเรียนด้วย ฮะ ทุเรียนน้ำแร่เหรอ อ๋อ อะไร อินทผลัมสด โอ้ นี่อะไร ไดฟูกุ ทำเอฟประหาร อืม นะ อืมกรอบ หลินนุ้ย โอ้ ไข่เต่า นี่อะไร โอจิโดโดนัท เออ แกงฮังเล อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ปาเกตตี้ วุ้นเส้น อบวุ้นเส้น โอ้ ยี่สิบบาทเอง นี่อะไร หางหมู หมูกรอบ หมูกรอบ ไส้กรอกอีสาน อันนี้ค็อกเทล สุดซอย อันนี้อะไร สตอ แล้วก็มีเนื้อย่าง ยี่สิบถุงหนึ่งนะครับ ครับ อืม
คืออะไรอ่ะ เป็นน้ำปลาปลาทู
ส้ม
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ทักทาย ทักทายท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศ กาดริมวังบ้านของนะเจ้าทักทายพ่อแม่พี่น้องที่เขาไปเมื่อ
ผ่านไปผ่านมาก็ ซื้อทุเรียนมานั่งกิน
นี่ฝั่งนี้ก็มี
เอา มีแฮงก็ได้นะ
กินของ
กระติบ
คนกินนะคะนะ
ใช่ไม้เกาหลัง
มาเดินดูให้หน่อย เวลา
มีก๋วยจั๊บหมู ก๋วยจั๊บไก่
เดี๋ยวเราจะกลับมา
โอ
ตัวใหญ่จังเลย้ ไม่ใช่ที่ผมครับผม ไม่ถึงซื้อทุเรียนเนี่ยหมูกัน อ่า ทุเรียน ขึ้นมาเห็นก็ โรงเรียนเป็น
ถ้ำเมืองยาว
ครับผม
โอ้
ความสบายสบาย ทีนี้
นี่ มี ซุ้มโค้กแล้วมี ตู้หมุนของเล่นด้วย โอ้โห
กินนึ่งยำฟรีค่ะ
เอาไหมล่ะ เอาสิ เอากี่อัน
ยำไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้ครับ อันนี้กี่บาทครับ
ไม้ละสิบบาท
สิบบาท
ยำ
อันนี้ครับ ไม่ต้องยำครับ
ใส่ถุงไหม
ใส่ถุงก็ได้ครับผม ไม่ต้องเอาน้ำจิ้มก็ได้ครับ
ค่ะ ให้ตัวเล็กเหรอ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้ อะไรเนี่ย เยลลี่เนี่ย
ลูกสิบบาทครับ
อืม ลูกละสิบบาท โอ้มีลูกชิ้นเชฟอ้อยด้วยนะเนี่ย โอ้ ชิ้น อืม เอาสิ เออ Enjoy Enjoy ไก่ทอดอ่ะ <laughs> Enjoy ไก่ทอด หมา ชีส dip อันเดียวเหรอ เอาหมูเกาหลีเอเอาเกาหลีอะพริกเกาหลีอันนึง เอาธรรมดา อืมไก่
เราอยากจะให้เขา เป็นแบงค์ของเฮียแบงค์ชาเนาะ เหรียญได้ยิ่งเหรียญเป็นเหรียญได้ยิ่งดีเลยเนาะ อ่ามีของเฮียค่ะขอบคุณ
ไปแล้ว บ๊ายบาย